หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม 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 ยิ้ม
เสียงดังๆ ทั้งหมด จัดแถว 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 จัดแถว
เอาปากกระเป๋าได้ไหมล่ะ เฮ้ กระเป๋าจัดแถว จัดแถว
เอาเร็ว เร็ว เดี๋ยวไปเอาไข่ก่อน เข้าไป
ถอดเสื้อออกนะ เร็ว
เอา แถวที่หนึ่ง กระเป๋านะครับ กระเป๋าวางไว้ด้านหลังนะครับ มา ใครก่อน ใครก่อน ด้านหลัง
เอาทุกคนนั่งลง
เป็นห้า เป็นห้าอย่างนั้นต้อง เป็นห้า หนึ่งสองหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า เริ่มนั่งตรงนี้เลยค่ะ
ไปแล้วได้ไหมครับ อาจารย์ ครับแล้วก็เรียก ข้างบนได้ไหมครับ ได้3 4 1 5ครับ 4 ขึ้นเลยครับ
ได้ค่ะข้างบนได้ค่ะ ห้าที่ใช่ไหม ไม่ไม่ห้าที่เลยนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เออสวย
พีรพัฒน์ ภูลพงศ์ สุรวิทย์ กิจโมมา จารุวัฒน์ กลดี อารีรัตน์ ล่าวิชิต วราพร ลากล รวิปรียาใจดี เจตนิพัฒน์ เพชรเวียง ธนากร สงโนนตาด
อาจารย์คะช้านิดนึงค่ะ
กราบเรียนท่านประธานในพิธี ท่านดร.อัษฎางค์แสวงการ ผู้รับใบอนุญาตและผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจ ผู้บริหารคณาจารย์ผู้ปกครองนักเรียน 2566 ณ ห้องประชุม 1 วิทยาลัยเทคโนโลยีขอนแก่นบริหารธุรกิจ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอกราบเรียนเชิญค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวา ลำดับต่อไปภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีพังโคนพาณิชยการจังหวัดสกลนครตามลำดับต่อไปนี้ค่ะ
นายทักษิณ เชื้อสาวถี นายนิติภูมิ ยาสิงห์ทอง นายปุณวัฒน์ อ่อนสลุง นายวัชรากร นาน้อย นายภานุวัฒน์ มุนตรีภักดี นางสาวกนกพร ศรีปัญญา นายบัณฑิต ศรีกรอกมาก นางสาวกนิกนันท์ เทียนคำ นายอภิรักษ์ อันทพิมพ์ นายธนชน น้อยสุวรรณ
นายสุรวิทย์ กิจโมมา นายจารุวัฒน์ กลดี ใจดี นายเจตนิพัฒน์ เพชรเวียง นายธนากร สงโนนตาด นายณัฐวัฒน์ เหล่าคะเน นายอมรินทร์ มาปังโม นายณัฐวัฒน์ รักโส นายชินวัฒน์ อินเพชร
เป็นประธานในพิธีมอบใบประกาศนียบัตร นั่นหมายถึงว่าเป็นใบประกาศนียบัตรที่สูงสุดสำหรับการศึกษาในระดับก่อนปริญญาตรี เนื่องด้วยเวลาที่เราไปศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ใบเอกสารที่เราจะได้รับเป็นการในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือเราไปเรียกกันสั้นๆว่าปวส ก็จะเรียกว่าใบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง นั่นหมายถึงว่าในใบประกาศนียบัตรนั้นเนี่ยสูงที่สุดแล้วในสาขาที่เราเข้าสู่การศึกษา วันนี้การเข้ารับใบประกาศนั้นเนี่ยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสำเร็จการศึกษา เดี๋ยวนี้สังคมไทยจะถามเราว่ามาเรียนหนังสือจบสถาบันที่ไหน แล้วมีอะไรที่จะประกอบว่าการที่มาเรียนนั้นเนี่ยมีอะไรที่สามารถเชื่อได้ว่าเราสำเร็จการศึกษา สังคมก็จะเปลี่ยนไปอย่างนี้ แต่ว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่ทันสมัย นั่นหมายถึงว่ามันมีเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น เราเข้ารับพิธีใบประกาศในวันนี้เนี่ยเราสามารถจะแสดงความชื่นชมให้ตัวเองไปทั่วโลกชุดคุยปริญญา ชุดคุยปริญญานั้นเนี่ยสังคมไทยยังถือว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น แล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ เพราะเราไม่ได้บอกว่าใครไปเรียนหรือใครมีความรู้ความสามารถ เวลาติดเครื่องยนต์ก็สามารถรู้เลยว่ารถหรือเครื่องยนต์ตรงนี้เนี่ยต้องไปซ่อมอะไรบอกวิทยาฐานะเทียบเท่ากับรัฐบาล เดี๋ยวนี้ป้ายตรงนั้นเนี่ยมันหายไปแล้ว นักศึกษาจะจบสถาบันใดก็ตามในประเทศไทยที่ได้รับรองจากกระทรวงศึกษาธิการ วันนี้สามารถไปทำงาน สามารถไปศึกษาต่อได้ทั่วประเทศไทย หรือแม้กระทั่งต่างประเทศ เพียงแค่เอาคุณวุฒิเอกสาร แสดงผลการเรียนที่มันเป็นภาษาอังกฤษ เดี๋ยวนี้โลกยุคใหม่ก็เปลี่ยนไปแล้วครับ เอกสารที่เราได้รับก็จะมีทั้งภาษาไทย แล้วก็ภาษาอังกฤษ นี่ใจบุญบารมีของเชื้อพระวงศ์ทุกท่านพร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักศึกษาคณาจารย์ทุกท่านเคารพนับถือจงดลบันดาลให้นักศึกษาและก็ครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความสำเร็จ คิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย มีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่มั่นคง แล้วก็มีอนาคตที่
เอาแถวที่หนึ่งครับ แถวที่หนึ่งครับ แถวที่หนึ่งครับ นั่งพับเพียบนะครับ นั่งพับเพียบนะครับ นั่งพับเพียบเอาใบประกาศใบประกาศครับ แถวหน้าแนบอกครับผมครับผม เอานะครับหนึ่งสองสามยิ้มครับยิ้มหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับผมโอเคครับผม เอาสองแถว ใบประกาศแนบอกครับใบประกาศแนบอกครับผมครับผม ครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ครับผมโอเคครับ แถวห้าครับผมเชิญครับ ยกขึ้นครับ ยกปกเราเบา ครับผมหนึ่ง เอาไปประกาศนะครับไปประกาศหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามยิ้มครับ โอเคครับผมเอา แถวต่อมาครับสองแถวต่อมา ครับ
ต่อไปของนคร
ตีวันนี้แล้ว
พี่มาครับเชิญครับพี่มาเชิญครับ
หาที่ไรไม่เจอนี่
ครับผมหนึ่งมองกล้องครับหนึ่งสองสามยิ้มครับยิ้มยิ้มหนึ่งสองสาม ครับผมครับ ที่เหลือครับเชิญ
เดี๋ยว เออใครมาเชิญได้ค่ะ
ยิงชัย
เออ ไม่เอาลงอีกนิดนึง
เอาไปประกาศไปประกาศ
ตั้งแนบอกไหมลูกแนบอกครับเอาขึ้นมาอีกนิดนึงจะได้เห็นครับ
กล้องนี้นะครับกล้องนี้กล้องนี้นะครับ หนึ่ง สองสามอีกภาพหนึ่งครับหนึ่งสองสามยิ้มครับยิ้ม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 
ยิ้มค่ะ ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้ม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 ครับหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครับผมครับ หมดหลายหมื่นอยู่นะ
ส่วนรุ้นน่ะ
หนึ่งสองสามซบไหล่กันหน่อยสิ ซบไหล่กันหน่อย เออเรียบร้อย สอนทอง
จำได้ปะเนี่ย
ป๊าด
จำไว้
เธอ จะอยู่ใส่
อยู่บ้านนนเตะจ้ะ
อ๋อ
มา มา
โอ้ยคุณเล่หมดแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยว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 
พี่ฝนอย่าเพิ่งกลับเด้อ